จะเริ่มผัดแล้วค่ะ นำ้พริกปลาสด
อาจเพราะกลัวU384มาแย่ง
อาจมีความเป็นไปได้ หรืออาจเป็น
ใส่หัวหอมแล้วค่ะ
จะมีอีกข้อ
ใส่หัวหอมกระเทียม
ทำไมก็ต้องถูกU384ไล่ล่าและกลับมาไม่ได้
ให้มันเกรียมสักหน่อย
สอง ก็คือเขาไม่อยากกลับมา
ใส่ปลาแล้วค่ะ
เขาติดต่อกับทางเที่ยวเข้าออกของเขาทั่วข้างนอกเขาเป็นคนตอนนั้นเขาบันทึกการโทรมีเรื่องอะไรที่เป็นรายการของทันที
Ja,
เอาเพื่อน
finns för alla.
ป้าเพิ่งเคยเห็นไอ้ข้าวสำเร็จรูป
Då använder man inte så mycket så.
เอาต้ม 10 นาที
Ja, ja.
กี่คนก็
นี่
นี่สามคนนะ สามถุงป้าเพิ่งเห็น
För annat
แปด แล้วก็เอา
De kan
น้ำใส่เท่านี้
Får köpa det där.